เรามาถึงหลังเวทีแล้วนะคะต่อจากคลิปเมื่อกี้ แต่อันนี้เป็นอีกหนึ่งคลิปนะฮะเรามาถ่ายบรรยากาศให้ดูนะฮะวันนี้ที่ ตลาดนัด เรือบินนะฮะอีกแล้วครับ พูดว่าเรือบินก็มีเรือบินเลยจริงๆนี่ไงเรือบิน มาดูกันว่าเขามาดูอะไรกันนะ น้องอุ๋งอิ๋งมาแล้วนะครับ ช่วงนี้น้องอุ๋งอิ๋งพบปะ แฟนคลับนะครับ มาดูซิว่าแบบ คือแบบ คนที่รู้เขาก็มานะฮะมารอดูน้องกันนะครับวันนี้ สวัสดีครับน้องอุ๋งอิ๋ง
ว้าย
ไอ้ อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น
พูด อันนี้น้องอ้วนอัวค่ะ
น้องอัวฮะ
ใช่ค่ะ
เมลอนสิ
อ้วนอัวมากเลย แม่หลอดมาวันชิหลอดวันนี้มื้อนี้
เม ทำไม
ห่อนค่ะ
อ๋อ
บ้านเรามันหนาวแล้วไงเริ่มหนาวแล้ว ร้อน
อืม
ไปบ้านเราบางบ้านก็ร้อนบางบ้านก็หนาว
บ้านเรา
ให้น้องเซ็น เซ็นไหม
นะครับ ผู้คนต่างมารอน้องนะครับ ที่จะได้เจอน้องแบบใกล้ชิดมากๆเลย แล้วน้องก็เป็นกันเองมากๆด้วย นะฮะดูได้เลย นะครับก็ดูไปเรื่อยๆฮะการพบปะ FC ของน้องอุ๋งอิ๋งนะ นะฮะอร่อยดีนะ อาจจะมองไม่เห็นน้องเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตอนนี้คนแบบเยอะมากๆเลยต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับว่า มันอาจจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ นะฮะพบปะ พ่อแม่ FC ครับ ผู้คน
เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ
อ่ะใครน้องเอมี่ต่อ โอเคครับ แค่นี้ก็ จบแล้วครับ
เพชรบ้านแพงนะคะ เดี๋ยวยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่หน้าเวทีเสิร์ฟเมนูนี้แน่นอนค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
รอบนั้นเป็นไอติมใช่ไหม
ใช่รอบนั้นเป็นไอติมเจ็บน้องเจ็บคอใช่น้องเจ็บคอแล้วก็พ่อโจบอกว่า กินสองอันเอาเลยค่ะทีมงาน ชิมได้เลยค่ะ ชิมไหมคะมีใครจะชิมไหม เอาไหมจ๊ะมา
อร่อยมากอร่อยไหมคะอร่อยมากไหม
เอาไหมคะคุณแม่ที่เหลือไปนะ
อร่อยไหมพ่อค้า
ค่ะ